งั้นถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เราแบบหิวน้ำแสดงว่าการนำส่งพวกสารอาหารต่างๆพวกนี้มันก็ช้าลงการทำงานของสมองก็จะช้าลงไม่ต้องพูดถึงผิวเลยเพราะว่าเวลาที่ร่างกายเราขาดสิ่งไหนมันจะ preserve เอาไว้สำหรับออร์แกนที่สำคัญสุดก่อนนั่นก็คือสมมติว่าถ้าร่างกายขาดน้ำร่างกายเราอ่ะก็จะสำรองน้ำที่มีอยู่อันน้อยนี้ของเราไปให้สมองใช้ก่อนเพราะว่าสมองเป็นออร์แกนที่สำคัญที่สุดผิวจะเหลือละคะสามเรื่องสำคัญเพื่อการย้อนวัยนะคะวันนี้ข้อแรกเลยนะสิ่งที่จะต้องทำเลยนะหนึ่งก็คือการดื่มน้ำให้พอก็คือหมายความว่าไม่จำเป็นจะต้องแบบมากโอเวอร์ดื่มน้ำทั้งวันไม่จำเป็นจะต้องแบบนั้นแต่ว่าส่วนใหญ่อะพวกเราจะกินน้ำน้อยยิ่งถ้าเกิดว่าทำงานเพลินๆก็ลืมกินน้ำไปเลยหรือหลายๆคนแบบโอ้ยเข้ากะไม่สะดวกเข้าห้องน้ำไม่สะดวกงั้นไม่ต้องกินน้ำแล้วกันมีใครเป็นแบบนี้ปะหมอว่ามีเยอะอืมก็คือกลัวว่าจะได้เข้าห้องน้ำบ่อยแล้วก็แบบไม่สะดวกในเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกินน้ำน้อยทีนี้พอเรากินน้ำน้อยเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยประเด็นก็คือว่าเราอ่ะกำลังโหลดร่างร่างกายของเราทำงานหนักมากนะคะโดยเฉพาะไตไตจะทำงานหนักมากแต่ว่าวันนี้ในหัวข้อนี้เชื่อว่าหลายคนอ่ะอยากจะแบบย้อนวัยในลักษณะของหน้าเด็กใช่ปะผิวของเราอะค่ะถ้าเกิดว่ามันขาดน้ำอ่ะมันก็จะทำให้แบบผิวเราไม่สดใสอะไรคือคำว่าเพียงพอป่ะถ้าเป็นตัวเลขกลมๆปริมาณน้ำที่เราต้องต้องกินต่อวันเนี่ยนะก็คือประมาณนะประมาณนะสองถึงสามลิตรนะต่อวันนะขึ้นอยู่กับว่าเรามีกิจกรรมแบบที่เสียเหงื่อเยอะหรือเปล่านะโดยเฉลี่ยทั่วไปก็คือสองลิตรถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ยในสองลิตรเนี่ยก็คือนับรวมจากน้ำในอาหารด้วยนะคะอย่างเช่นสมมติเวลาเรากินข้าวกินข้าวมีแกงมีต้มมีซุปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็นับด้วยแต่ว่ามันก็นิดๆหน่อยๆนะเพราะฉะนั้นนะคะน้ำดื่มที่เราแบบจะให้ดีนะหมอก็จะมีกระติกน้ำประจำตัวนะคะเราก็จะได้รู้ว่าวันนี้เราดื่มน้ำไปเยอะขนาดไหนแล้วนะสังเกตให้ง่ายกว่านั้นอีกนะใครที่แบบดูว่าเอ๊ะตัวเราดื่มน้ำพอหรือเปล่าแล้วคือวันนี้แบบไม่ได้จดไว้ไม่มีกระติกก็ลองสังเกตดูว่าปากแห้งไหมถ้าปากแห้งล้วงลิปขึ้นมาทาอันนั้นแก้แก้ปลายเหตุนะถ้าปากแห้งแปลว่าขาดน้ำแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องแบบไม่ให้รู้สึกแบบเออปากแห้งแต่ว่าถ้าอาการที่บอกก่อนหน้านั้นอีกคือถ้ารู้สึกหิวน้ำอันนี้เริ่มขาดน้ำแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอ่ะปล่อยให้ร่างกายเราขาดน้ำเกิดอะไรขึ้นสมองเราอ่ะมันจะทำงานช้าลงน้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักของสมองอันนึงเลยนะคือสมองของเรามันจะนิ่มๆใช่ไหมในนั้นน่ะส่วนใหญ่เป็นไขมันสมองเราเกินครึ่งเป็นไขมันเกินก็เป็นคอเลสเตอรอลนะในสมองของเราแล้วในนั้นก็จะมีน้ำนะคะที่จะต้องหล่อเลี้ยงนะคะทั้งแบบน้ำที่เป็นทั้งน้ำแบบไขสันหลังน้ำในช่องโพรงสมองเลือดพวกนี้มันจะเป็นตัวที่นำสารอาหารถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราปล่อยให้เราแบบหิวน้ำแสดงว่าการนำส่งพวกสารอาหารต่างๆพวกนี้มันก็ช้าลงการทำงานของสมองก็จะช้าลงไม่ต้องพูดถึงผิวเลยเพราะว่าเวลาที่ร่างกายเราขาดสิ่งไหนมันจะ preserve เอาไว้สำหรับออร์แกนที่สำคัญสุดก่อนนั่นก็คือสมมติว่าถ้าร่างกายขาดน้ำร่างกายเราอ่ะก็จะสำรองน้ำที่มีอยู่อันน้อยนิดของเราไปให้สมองใช้ก่อนเพราะว่าสมองเป็นออร์แกนที่สำคัญที่สุดผิวจะเหลือละคะถูกไหมคะแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานในห้องแอร์ผิวก็จะไปก่อนเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแบบอยู่ในห้องแอร์นานๆนอกจากแบบห้ามปล่อยให้ตัวเองหิวน้ำไม่ให้ปากแห้งแล้วนะคะก็ต้องทำให้ผิวชุ่มชื้นด้วยนะถ้าพูดถึงเรื่องผิวนะอาจจะแบบเอาแก้วน้ำใส่น้ำมาตั้งไว้ใกล้ๆนะเพื่อที่จะแบบทำให้ความชื้นบริเวณรอบๆตัวเราเนี่ยมันไม่แห้งจนเกินไปแล้วอากาศแบบเย็นเนี่ยมันจะดึงความชื้นออกจากผิวเราได้ง่ายปัจจัยที่ทำให้เอ่อเราขาดน้ำนี่กินกาแฟเยอะทำให้ผิวเสียใช่แต่ว่ากลไกอ่ะที่จะทำให้มันผิวแห้งเนี่ยนะคะคาเฟอีนมันไม่ได้ไปทำร้ายผิวเราโดยตรง แต่ว่าคาเฟอีนนะคะมันมีฤทธิ์ diuretic นะก็คือเป็นฤทธิ์ขับปัสสาวะเพราะฉะนั้นคนที่ดื่มกาแฟนะคะต้องบอกว่าเป็นสาเหตุของการที่ทำให้ร่างกายขาดน้ำคือไปเร่งการขาดน้ำให้มากขึ้นอีกในกาแฟมันจะมีคาเฟอีนใช่ไหมมันมีคุณสมบัติเขาเรียกว่าอันนี้มีฤทธิ์ขับปัสสาวะเวลาที่แบบฤทธิ์ขับปัสสาวะหมายความว่าไงก็ลองสังเกตดีกินกาแฟปุ๊บฉี่บ่อยทีนี้เวลาที่เราฉี่บ่อยมันไม่ได้ออกไปแต่น้ำอย่างเดียวคือมันเร่งการขับน้ำยังไม่พอมันขับเอาพวกเกลือแร่ต่างๆในร่างกายออกไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบ fasting อยู่แล้วกินกาแฟด้วยนะคะช่วงทำ fasting จะเพลียเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะข้อสองจ้ะต้องทานไขมันดีด้วยค่ะไขมันมันมีทั้งดีและไม่ดีคือไม่ดีเนี่ยมันทำให้เราป่วยอย่างที่กระทรวงสาธารณสุขเขาประกาศนั่นแหละก็แบบเป็นโรคหลอดเลือดตีบแตกตันพวกนั้นใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากินไขมันไม่ดีเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเร่งด้วยน้ำตาลนี่ยิ่งเข้าไปใหญ่เลยนะก็คือมันก็จะยิ่งทำให้เราเสียสุขภาพใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะหน้าเด็กย้อนวัยเนี่ยการที่ผิวของเราเนี่ยมันเป็นเป็นผิวที่แบบแห้งง่ายเป็นผิวที่แบบไม่มีความยืดหยุ่นเป็นผิวที่แบบยับง่ายนะส่วนหนึ่งนะอาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะกินไขมันดีน้อยนะคะมันก็เลยทำให้ตัวสารเคลือบผิวต่างๆมันก็ไม่ค่อยสร้างเนาะเยื่อหุ้มเซลล์ต่างๆครึ่งหนึ่งมันก็เอ่อเป็นคอเลสเตอรอลถูกปะคอเลสเตอรอลเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วร่างกายเราสร้างขึ้นมานะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสร้างมาจากที่ตับตับของเราอ่ะเป็นคนผลิตคอเลสเตอรอลขึ้นมาเองเพราะว่ามันสำคัญแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะก็คือไขมันที่มันเป็นในกลุ่มที่ที่ให้พลังงานนะก็คือพวก fat หรือ oil นะพวกนี้ก็คือเป็นกลุ่มให้พลังงานแต่พวกฟอสฟอลิปิดหรือคอเลสเตอรอลมันไม่ได้ให้พลังงานแต่ว่ามันจะมีลักษณะเหมือนแว็กซ์นะคะเอ่อเลื่นๆมันๆแบบนั้นนะคะในกลุ่มของลิปิดหรือไขมันเนี่ยมันจะมีทั้งตัวไขมันที่ดีและไม่ดีหมายถึงว่าในกลุ่มที่ให้พลังงานเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วก็คือเรากินเข้าไปอะไรที่เรากินเข้าไปเนี่ยต้องระวังนะคะบางทีอ่ะถ้าเราเลือกไม่เป็นเราหยิบของไม่ดีเข้าร่างเราหยิบไขมันไม่ดีเข้าร่างไขมันไม่ดียกตัวอย่างที่ง่ายที่สุดเลยนะอย่างเช่นพวก trans fat ทั้งหลายนะคะ trans fat เนี่ยก็คือไขมันแปรรูปที่เขาอ่ะไปสกัดเอาน้ำมันพืชมาเติมไฮโดรเจนเข้าไปมันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบเป็นของแข็งซึ่งมันก็คือเนยเทียมมาการีนพวกนั้นที่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเนอะเอ่อพวกนี้มันเวลาที่เรากินเข้าไปมันก็จะไปเกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดชั้นในของเราทำให้หลอดเลือดตีบหลอดเลือดตันได้นะคะอันนี้คือ trans fat ซึ่งไม่ดีไม่โอเคห้ามกินไม่ควรกินอย่ากินนะคะแล้วพวกนี้เราเจอได้บ่อยไหมอะไรที่มันอยู่ในอุณหภูมิห้องเป็นลักษณะแบบไขมันในอุณหภูมิห้องที่มันไม่ละลายเนยปกติเนยแท้เนี่ยเวลาเราวางอุณหภูมิห้องมันจะละลายใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเนยเทียมมันจะไม่ละลายใช่ป่ะหรือพวกขนมไส้ครีมทั้งหลายเนี่ยเนี่ยต้องระวังนะคะโดยเฉพาะขนมไส้ครีมที่แบบราคาถูกๆเพราะพวก trans fat พวกนี้มันจะต้นทุนต่ำมากเวอร์นะคะก็จะเป็นแบบขนมซองแบบไม่แพงอ่ะในวัยที่อยากย้อนมากที่สุดเลยก็คือยิ่งตัวเลขอายุปฏิทินมากเท่าไหร่เรายิ่งอยากย้อนวัยมากเท่านั้นใช่ไหมหมอสังเกตว่าในกลุ่มของแบบเลขหกนำเลขเจ็ดนำเออหกสิบเจ็ดสิบจะชอบชอบกินกาแฟกับเค้กซึ่งเราก็ต้องระวังนะว่าพวกขนมประเภทนี้มันจะมีไขมันไม่ดีอ่ะอยู่ในนั้นสูงมากบวกกับน้ำตาลสูงมากนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะย้อนวัยหน้าเด็กลงนะคะก็คืออย่างแรกเลยก็ต้องแบบเลิกกินพวกไขมันไม่ดีพวกนี้ไปก่อนนะคะต้องกินไขมันดีไขมันดีเช่นอะไรบ้างถั่วต่างๆน้ำมันที่ที่ทานได้ก็อย่างเช่นน้ำมันค่ะน้ำมันมะกอกสกัดเย็นนะน้ำมันมะพร้าวนะคะไข่จ้ะไขมันสัตว์เป็นไขมันดีแต่ประเด็นก็คือว่าไขมันสัตว์มันก็เป็นไขมันที่แบบเป็นไขมันอิ่มตัวนะหมอก็จะสอนกดนิ้วโป้งว่าต่อมื้อควรจะกินสองไม่เกินสี่นิ้วโป้งในผู้หญิงหรือสามไม่เกินหกนิ้วโป้งในผู้ชายต่อหนึ่งมื้อนะคะรวมเนยอยู่ในนี้ด้วยนะมาดูข้อสามเลิกน้ำตาลจ้ะน้ำตาลเนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบเขาเรียกว่า inflammation นะเป็นการอักเสบระดับเซลล์นะถ้าเซลล์ของมันอยู่ดีๆมันแข็งแรงแข็งแรงอยู่อะการที่เรากินน้ำตาลนะคะน้ำตาลมันจะไปเกาะโปรตีนมันเป็นกระบวนการที่แบบ irreversible คือเกาะแล้วเกาะเลยหายไปยังไงล่ะคะอ๋อมันก็ต้องตายไปพร้อมกันเลยยกตัวอย่างเช่นเม็ดเลือดของเราสมมุติว่าเวลาที่เรากินน้ำตาลเข้าไปนะน้ำตาลเนี่ยมันก็จะไปเกาะเพราะว่าในผิวของเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าฮีโมโกลบินย่อว่า เอช บี นะฮีโมโกลบินฮีโมโกลบินเป็นรงควัตถุที่ทำให้เลือดเรามีสีแดงทำไมเลือดเรามีสีแดงเพราะมันมีรงควัตถุที่ที่ชื่อว่าฮีโมโกลบินอยู่นะคะซึ่งตัวนี้มันเป็นโปรตีนเป็นเวลาที่เรากินน้ำตาลอะสีเหลืองๆเนี่ยมันก็คือน้ำตาลเนี่ยมันทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยลดประสิทธิภาพการนำออกซิเจนลดประสิทธิภาพการนำพวกแบบสารอาหารอะไรพวกนี้นะคะลง นะคะ แล้วกระบวนการที่เวลามันไปแปะเกาะอยู่แบบเนี้ยมันก็ทำให้เกิดการอักเสบ อายุเม็ดเลือดแดงหนึ่งรอบของเขาก็คือประมาณ สาม เดือน ที่มันอันตรายนะก็คือในหลอดเลือดของเราอะจ้ะถ้าน้ำตาลมันไปเกาะที่ผนังหลอดเลือด มันก็ทำให้ผนังหลอดเลือดเราเกิดการอักเสบได้เหมือนกัน มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้ไขมันหรือคอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอลในเลือดของเราทำหน้าที่เป็นเหมือนพลาสเตอร์ปะแผลนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีแผลตรงไหนอ่ะมีแผลตรงนี้สีเหลืองๆนี่คือน้ำตาลมันมาทำให้ร่างกายฉันอักเสบหรอ คอเลสเตอรอลเขาก็จะมา แล้วเขาก็จะมาแปะแล้วเออมันก็จะทำให้หลอดเลือดเราอ่ะค่อยๆตีบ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 ลง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายของเราอ่ะแก่เร็วมาก ในร่างกายของเราเนี่ยคอลลาเจนเป็นอะไรคะ มันคือโปรตีนนะ สรุปก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรากินหวานเกิดอะไรขึ้นคอลลาเจนมันก็จะไปเร็วเหมือนกันนะจ๊ะ ถ้าวันนี้ใครที่ยังกินคอลลาเจนเพื่อที่อยากให้ร่างกายมีคอลลาเจนเยอะๆอยู่นะจ๊ะ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้การกินคอลลาเจนก็คืออย่ากินน้ำตาลเข้าร่าง เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นไอสิ่งที่กินเข้าไปนะกับน้ำตาลเจอกันก็เจ้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่อยู่ด้วยกัน ส่งผู้คนเข้านอนนะ กูไนจ้า บ๊ายบาย